หมอน
เอารักแท้ หมอนอะไรลูก
หมอน
อ๋อเขาจะหมอน
คัน
อะไรนะลูก
คัน
อ๋อคันคัน ตาเขาคันหมอนตา หมอนอะไรอะลูก
หมอนมันนี่มันคัน
อ๋อหมอนใส่ให้หน่อยอ๋อ เอ
เอาหมอน
เอ
เนาะ
เอ
เอาหมอนเนาะ
เอ เอเอเอ เอ
เอาหมอน
มือไกวเปล
เอาหมอน
เอาคำแมวเขาเจ้าคือว่าขึ้น โอ้ย จึ๊บเอาหัวขึ้นลูกเอาหัวขึ้น โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยายเอาใส่ให้ จึ๊บโอ้ยอึ๊บอุ้ย เอาโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้หมดมา
มาหมดอีกแล้วโอ้ย มัมเอ้ยมัม อย่าโยนสิลูก ทำไมต้องโยนล่ะ ไหนโยนทำไม จะทำยังไงเวลาทำผิดทำยังไง ฮะ เวลาทำผิดทำยังไง ทำสิ ทำยังไงมือหายไปไหน ทำสิ
ดู
ทำสิ ทำก่อนทำยังไง
ดูหมูหมอน
ไม่หนูโยนลงมาหนูผิดไหม
ผิด
หนูผิดหนูทำยังไง ไม่ใช่หนูจะทำยังไงหนูต้องขอโทษสิหนูทำยังไง ทำสองมือ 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 ทำไม่อะไรติดจมูกลูกก่อน หนูทำสองมือสิลูก มือหนูหายไปไหนข้างนึง ไม่มีมือข้างเดียวน่ะมือสองมือหายไปไหน มีข้างหนึ่งหายไปไหน ไหนไหน ไหนข้างหนึ่งอ่ะ มีข้างไหน เห็นยัง เอาไหนทำยังไงขอโทษทำให้ยายดูสิทำให้คุณยายดูหน่อยนะนั่นคุณยายอยาก ทำสองมือยัง ข้างเดียว ข้างหนึ่งไว้ไหนอีกข้างหนึ่ง
ให้ของเรา
อีกข้างหนึ่งอยู่กับตาน้อยเหรอ ฮะตาน้อยจะมานะถ้าใครไม่ขอโทษอ่ะใครไม่ขอโทษเลย
เงิน
ฮะมายังไหน
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ หนูขอโทษเลยหนูขอโทษเลย อุ้ยแม่น้องเมียใส่ข่อย แม่
ดูดูชี
ไม่ต้องไม่ดูหรอกไม่ต้องมาไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมาดูหรอก
ดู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 ชี
ฉันรู้ไม่ต้องหัวดีนอนเลยนอนนะนี่นอนนอนมันไปแล้ว
แขนน้องนุ่มไผ่ลูกแสนหรอ
จ้ามันหล่นใส่ยายเนี่ย ของยายหล่นใส่ยายบอกก่อน
น้องไทยได้เหรอ
จ้า ใส่ยาย หนูขอโทษให้ยายดูซิสวยๆสิทำยังไงไม่เอาไม่เอาทำยังไงทำสองมือสองมือเร็วๆตาน้อยจะขอโทษค่ะ
เอา
ขอโทษค่ะพูดก่อนขอโทษค่ะก่อนขอโทษค่ะก่อนขอโทษค่ะด้วย ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ค่ะ
หนูมันเจ็บ
ถ้าหนูขอโทษยายก็หอมจุ๊บนึงหอมจุ๊บจุ๊บก่อน
เดี๋ยวหนูมัน
เดี๋ย วจะไปหอมคนโน้นอยู่ ไหนไหน โอ้เล็บ หายแล้วลูกอ่ะ นะหมอนอนนะลูกนอนได้แล้วมา นอนนะยายจะกล่อมแล้วนะ ยายจะกล่อมสองคนสามคนเลยนะ สามคนหลับพร้อมกันนะ เอ เอ เอ